โอเคครับพูดถึงอัลบั้มใหม่หน่อยครับยังไงบ้างครับ
ครับผมก็อัลบั้มใหม่ของพวกเรานะครับ สิบเจ็ด เพลงเลยนะครับ ก็เป็นอัลบั้มที่เรียกได้ว่ารวมทั้งเพลงใหม่แล้วก็เพลงเก่านะครับ แล้วก็พวกเราก็ตั้งใจทำขึ้นมานะครับ แล้วก็ได้จัด Exhibition ขึ้นมานะครับ ก็อยากจะขอฝากพี่ๆทุกๆท่านเลยนะครับ สำหรับใครที่ชอบทั้งเพลงเก่าก็ขอฝากเพลงใหม่ด้วยนะครับสำหรับใครที่ยังไม่เคยฟังเพลงของพวกเราก็ ฝากด้วยแล้วกันนะพี่นะ
เรียกว่ารอบนี้อัดแน่นมาถึงสิบเจ็ดเพลงเลย
ใช่ครับผม สิบเจ็ด เพลงเลยฮะ
เป็นเพลงใหม่เจ็ด
เป็นเพลงใหม่ประมาณ หกเจ็ด เพลงนะตุน
เจ็ดเพลง
ใช่เจ็ดเพลงครับ แล้วก็เพลงเก่าก็ สิบ เพลง รวมมาตั้งแต่สมัยแบบที่พวกเรายังไม่ได้อยู่ที่ G-Lab เลยครับผม
ทำไมถึงปล่อยเพลงใหม่ออกมาพร้อมกันรวดเจ็ดเพลงทีเดียวปกติเราฟังเป็นซิงเกิลซิงเกิลอย่างเงี้ย
คือ คือเอาจริงๆแล้วก็คือพวกเรามีเพลงเขาเรียกว่าเพลงเศร้าเยอะมากนะครับ คือเยอะมากๆเลยตอนนี้ก็มีทั้งฝันถึงแฟนเก่าฝนตกไหมถ้าเธอรักฉันจริงอะไรอย่างเงี้ยครับ แล้วก็ เราก็อยากจะมีเพลงที่สนุกสนานด้วยนะครับ ในการแบบเอาไปขึ้นโชว์อะไรอย่างเงี้ยครับ ก็เลยแบบว่าปล่อยเลยรวดเดียวเลยแล้วกัน จะได้มีเพลงเอาไปเล่นสดด้วยครับ ใช่ แล้วก็อยากให้ทุกคนได้แบบ ได้ฟังเป็นอัลบั้มด้วย สมัยนี้ก็ไม่รู้ว่ายังฟังเป็นอัลบั้มกันอยู่หรือเปล่า ก็อยากจะให้ฟังเป็นอัลบั้มด้วยครับ ใช่
เจ็ดเจ็ดเพลงนี้พิเศษยังไงบ้างฮะต่างจากเพลงก่อนๆยังไงบ้าง
ก็เป็นการเลือก sound ด้วยนะตุล
เป็นเป็นเป็นเพลงที่มี sound design ที่แบบว่าเอาแต่ใจของเรานิดนึง
ใช่เอาแต่ใจมาก
เอาแต่ใจ
แล้วก็บางเพลงก็เป็นอะคูสติกด้วยนะครับ บางเพลงก็เป็นแบบแหวกไปเลย เป็นแบบเราไม่เคยเล่นแบบนี้มาก่อนเลย คือเรามีแบบว่าสีสันมากมายในอัลบั้มนี้ครับ ก็คืออยากให้ลองฟังกัน แล้วก็เนื้อหามันก็จะค่อนข้างที่จะร่วมสมัยด้วยครับ มีทั้งเรื่องของแบบความสัมพันธ์ friend zone เดี๋ยวนี้เด็กๆก็น่าจะแบบว่ามีปัญหาเรื่อง friend zone
เล่น ไอ จี
ใช่ในเรื่องเล่น ไอ จี ด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็เป็น น่าจะ ร่วมสมัยทุกคนน่าจะชอบกันอะไร
อันนี้เป็นเหมือนจับแบบกระแสวัยรุ่นเอาใจคนรุ่นใหม่เล่ยไหมครับเป็นเรื่องโซเชียลโซเชียลหมดเลย
ใช ใช่ครับ ส่วนใหญ่แบบโซเชียลเยอะมากครับผมในอัลบั้มนี้ แล้วก็
เจ็ดเพลงที่จะปล่อยมาก็คือคนละ feel เลยจะไม่เศร้าแล้วใช่ไหมฮะ
ใช่ไม่ไม่ค่อยมีเศร้าเอ่อเพลงหนึ่งมีเพลงหนึ่งเป็นเพลงเศร้าใช่ครับ
สองเพลง
ก็ที่เหลือก็ไม่เศร้าแล้วฮะ ไม่รู้ว่าจะน้ำตาแตกกันไปทำไม ใช่ไหมคุณอ่ะ
เอ้ยเดี๋ยวก่อนนะคุณใจเย็นๆอ่ะ
เอ้ยครับผม
ทำไมถึงเลือกเป็นนิทรรศการเปิดตัวในรูปแบบของการทำเป็นนิทรรศการนะเพราะอะไรอ่ะ
ผมคิดว่ามันก็เป็นอะไรที่น่าสนุกดีครับสำหรับผมตอนแรกเลยมันน่าสนุกมาก แล้วก็ เป็นแบบว่ามี interact กับแฟนๆ ได้แบบว่า เขาเรียกว่าอะไรเปิดประสบการณ์แบบ มิติใหม่ๆ ให้เขาได้สัมผัส ในการฟังเพลงไปด้วยเพราะว่าอย่างสื่อดนตรีก็คือเราได้ยินอย่างเดียวถ้าเป็นหนังสือก็คือเราเห็นอย่างเดียวภาพเราต้องคิดตามถ้าเป็นภาพยนตร์ก็คือเราเห็นทั้งเสียงทั้งภาพใช่ไหมครับมันจะดีไหมถ้าเกิดว่าเรามีเสียงให้แล้วก็มีภาพให้ด้วยแล้วก็เปิดจินตนาการให้ผู้ฟังเนี่ยได้คิดต่อเองด้วยก็เลยเปิดเป็น
เรียกว่า
exhibition ขึ้นมา
เวลาคนมาเดินก็จะอินกับเพลงกว่าเดิมใช่ไหมฮะ
ใช่ครับอย่างแบบเพลงเอ่อไม่เคยมีดาวในเมืองใหญ่คือผมอยากให้ทุกคนลองเข้าไปนั่งแล้วก็ตั้งใจฟังเพลงแล้วก็ซึมซับบรรยากาศในห้องห้องนั้นผมว่ามันน่าจะได้ประสบการณ์ที่ ไม่เคยได้ที่ไหนมาก่อนเลยครับ
ซึ่งเพลงใหม่ทั้งหมดแฟนๆจะได้ฟังเต็มๆ มีคอนเสิร์ตด้วยแล้วก็ exhibition จัดจนถึงเมื่อไหร่ยังไงเนี่ย
Exhibition จัดถึงเมื่อไหร่คุณเต
จะมันถึงเอ่อจัดตั้งแต่วันที่ สิบเจ็ด นี้ครับจนถึงวันที่ ยี่สิบแปดเอ่อมีนานะครับ
ครับผม
คือผมอยากจะพูดนิดนึงคือเรื่องของเอ่อตำแหน่งที่เราจัดตรงเนี้ยครับเราจัดอยู่กลางเมืองครับมันจะอิงกับว่าเอ่อชื่ออัลบั้มของเรานะครับชื่ออัลบั้มของเราคือเอ่อ This City Won't Be Lonely Anymore
ครับผม
นะครับก็คือเมืองนี้ไม่เหงาอีกต่อไป เราอยากจะให้ชาวเมืองที่ที่เป็นแฟนคลับ Three Man Down หรือว่าคนที่เดินผ่านไปผ่านมาในเมืองเนี้ยครับได้เห็น exhibition ของเราในเมืองใจกลางเมืองของประเทศไทยเราครับผม
ครับผม
อย่างเจ็ดเพลงแรกที่อย่างเพลงแรกที่ออกมาคือมันเปรี้ยงดังหมดเลยอีกเจ็ดเพลงที่ปล่อยออกมามันคาดหวังยังไงบ้างสำหรับ Three Man Down
ก็คือว่าผมคิดว่า เรื่องของการคาดหวังเนี่ยจริงๆ Three Man Down ก็เลิกคาดหวังไปตั้งแต่ฝนตกไหมแล้วฮะ ใช่
ก่อนฝนตกไหม
ก่อนฝนตกไหมด้วยซ้ำเพราะว่าก่อนหน้านี้ก็คือเราก็คาดหวังทุกๆเพลงแล้วมันก็ทำให้พวกเราแบบมีบาดแผล
อ่า ครับผม
หลังจากนั้นเราก็เปลี่ยน mindset เป็นแบบว่าเราทำเพื่อความสนุกดีกว่าครับคือเราทำสนุกอย่างเดียวอย่างฝนตกไหมเนี่ยเราสนุกมากตอนทำเพลงเพลงนี้แล้วกลายเป็นว่าผลตอบรับมันคือมันให้สิ่งนี้กับเราเราเลยแบบว่าเฮ้ยงั้นทุกวันนี้เราทำเพื่อความสนุกดีกว่า ใช่ครับผม อะไรครับพี่อ๋อ อ๋ออ๋อไม่อ๋อไม่ไม่คุณต้องสอดเข้ามาใต้เฟซจิวผม
ได้เลย
ครับผมใช่
เจ็ดเพลงจะได้ฟังคอนเสิร์ตวันที่
ยี่สิบห้านี้ครับยี่สิบห้านี้เล่นห้าเพลงใช่ เล่นห้าเพลงครับก็เป็นเพลงที่บอกตรงๆว่า ซ้อมยัง
ซ้อมมาบ้างแล้ว
ซ้อม อ่าซ้อมมาบ้างแล้ว
แต่ยังไม่เยอะพอ
อ่าใช่เดี๋ยวเราต้องไป
เหลือเวลาอีกสิบวัน
ใช่เราต้องรีบไปซ้อมเพื่อมาเล่นให้ทุกคนดูนะครับ
ครับผม
คอนเสิร์ตใหญ่คอนเสิร์ตใหญ่พูดได้ไหมพี่โอมเอาไม่ใช่เอาไม่ใช่ไม่ใช่อ๋อ คอนเสิร์ตใหญ่เดี๋ยวมีคอนเสิร์ตเป็นคอนเสิร์ตคอนเสิร์ตทาง จีนแลบจีนแลบคอนเสิร์ตใช่เป็นคอนเสิร์ตแบบรวมศิลปินในค่ายคอนเสิร์ตใหญ่ของค่ายเราก็เหมือนทุกๆปีทุกๆปีก็จะมีจีนแลบคอนอยู่แล้วนะครับปีนี้ก็ยิ่งใหญ่กว่าเดิมนะครับ ทุกอย่างใหญ่กว่าเดิมนะครับ
ส่วนคอนเสิร์ตส่วนตัวเนี่ยอุบไว้ก่อน
ยกเว้นความ อ่าใช่อุบไว้ก่อนขออุบไว้ก่อนเดี๋ยวผมหันเอ่ออันนี้ให้พี่หน่อย
อ่า
อ่านะครับ
แต่แต่น่าจะได้เห็นภายในปีนี้ไหมฮะกับคอนเสิร์ตใหญ่ของเราเองของเราอะไรเงี้ย
คอนเสิร์ต เอาจริงต้องต้องรอดูจากทางผู้ใหญ่ด้วยครับเพราะว่า
จริงๆแล้ว แล้วก็มันมีเรื่องมาตรการของโควิดด้วยครับผม
ใช่โควิดด้วยครับผมพวกเราก็ไม่สามารถตัดสินใจแบบเอาแต่ใจได้อะไรอย่างเงี้ยครับเราต้องดูทางผู้ใหญ่ด้วยว่าเหมาะสมที่จะจัดหรือยังดูทางแบบสถานการณ์ของประเทศด้วยใช่ครับผม
ที่ถามถึงก่อนหน้านี้ที่มันมีดราม่าต่างๆมาเรื่องเพลงทำนองเพลงอะไรเงี้ยเอออ่ะเราได้มีโอกาสได้ชี้แจง
ครับผม ครับผม อ๋อก็คือจริงๆก็ตามที่ชี้แจงไปทางโลกออนไลน์ด้วยครับก็ขออนุญาตชี้แจงตรงนี้อีกสักครั้งหนึ่งนะครับก็คือจริงๆแล้วพวกเราเนี่ย ไม่เคยฟังเพลงฟ้าสีจางมาก่อนเลยใช่ครับไม่ไม่เคยฟังมาก่อนเลยแล้วก็ตอนปล่อยเนี่ยก็คือทุกคนก็รอแบบปั่นวิวอะเนาะ <laughs> รอปั่น Twitter อะไรกันเงี้ยแล้วก็มีแบบว่ามีน้องเนี่ย inbox มาบอกว่าเอ้ยพี่เพลงของพี่เนี่ยเหมือนเพลงนี้เลยนะผมก็เข้าไปฟังนะครับตูนก็เข้าไปฟังแล้วตูนก็โทรหาผมแล้วก็บอกว่าเฮ้ยเพลงเราเหมือนเพลงนี้ผมก็ไม่สบายใจอย่างมากเลยครับผมผมก็ใช้เวลาประมาณห้านาทีในการหาว่าใครเป็นคนแต่ง Facebook ชื่ออะไรแล้วก็เบอร์โทรศัพท์เบอร์ไหนแล้วก็ขออนุญาตโทรไปหาพี่คนแต่งชื่อพี่มาร์ช
มาร์ทมาค่ะ
พี่มาร์ชมัชชะนะครับก็ให้พี่มาร์ชเนี่ยคุยกับทางตูนอธิบายเรื่องราวต่างๆก็คือทางพี่มาร์ชก็รับทราบแล้วก็ไม่ได้โกรธเคืองอะไรครับเขาบอกว่ามันมันคือมันอุบัติเหตุได้เลยเผยว่าโลกใบนี้มันมีเสียงต่างๆมากมายเสียงต่างๆเหล่านี้อาจจะอยู่ในหัวของเราโดยที่เราก็ไม่รู้ตัวนะครับก็คือเจตนาพวกเราไม่ได้มีเป็นอย่างนั้นแล้วหลังจากนั้นพี่มาร์ชก็ขอบคุณมากพี่พี่ก็ cover เพลงผมด้วย <laughs> ขอบคุณมากเลยครับ
เหมือนทางพี่มาเองเขาก็ออกมาชี้แจงเหมือนกันว่าเออไม่ไม่ได้ก๊อปกันอะไรอย่างงี้
ใช่ ใช่ครับผมใช่ก็ถือว่าเป็นความสัมพันธ์ที่ดีที่ได้รู้จักพี่มาร์ทด้วยเนาะใช่ครับพี่มาร์ทน่ารักมากเลยครับ
เรียกว่าก็สบายใจขึ้นได้ออกมาชี้แจง
ใช่สบายใจขึ้นใช่ครับ
ให้ฝากถึง อัลบั้มของเราแล้วก็ exhibition ต่างๆ
ครับผมก็อัลบั้มของพวกเรานะอัลบั้มแรกนะครับ This City Won't Be Lonely Anymore นะครับก็เป็นอัลบั้มที่พวกเราตั้งใจทำกันมากนะครับแล้วก็พี่ๆศิลปินทุกๆท่านที่จัดงาน Exhibition ก็ตั้งใจทำกันมากก็อยากให้ทุกคนที่เดินผ่านไปผ่านมาในสยามอะไรครับน้องๆที่แบบเลิกเรียนมาขึ้น บี ที เอส กลับบ้านนี้ก็
แวะมาดู
แวะมาดูได้นะครับแวะมาฟังเพลงใหม่ของพวกเราได้นะครับแล้วก็อยากฝากอัลบั้มด้วยนะครับแล้วก็หลังจากนี้อาจจะมีแบบ G-Lab Con ก็อยากให้ติดตามฝากติดตาม G-Lab Con ด้วย
แต่คอนเสิร์ตใกล้ๆนี้วันที่ยี่สิบห้ามาที่นี่ก่อน
เอาเอายี่สิบห้าก่อนเนาะ
อ่ายี่สิบห้าก่อน
โอเคได้งั้นเอายี่สิบห้าก่อนนะครับเอายี่สิบห้าก่อนแล้วกันเนาะแล้วก็ใช่ไหม
เพราะว่ามันเป็นของเราไง
อ่าใช่ใช่แล้วก็ฝากค่ายเล็กๆของพวกเราด้วยนะครับค่ายเล็กๆที่มีหัวหน้าตัวใหญ่ๆนะครับ
ชื่อว่า
โอมค็อกเทล
โอม
นะครับก็ฝาก G-Lab ด้วยนะครับผมฝาก Three Man Down ด้วยนะครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณพี่ทุกคนนะครับ